สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มารีวิวนะคะ เป็นลิปสติกออกใหม่ล่าสุดนะคะ จาก Maybelline นั่นเองค่ะ ว่ามีทั้งหมด สาม สี คือจริงๆเขามีประมาณ หก สีได้นะ แต่ว่าก็เลือกสีตรงกลางมา เพราะคิดว่าเราน่าจะรอดกับสี สาม สีนี้นะคะ ก็แท่งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คือมันเป็นโปรโมชั่นแต่ปกติเขาจะ สองสี่เก้า สักอย่างนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่เอ่อออนไลน์ก็พวก Lazada อะไรเงี้ยวาทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ สามารถไปกดดูได้เลย แล้วก็พวกตามแบบบูธ Maybelline ต่างๆทั่วไปไปหาซื้อได้นะคะ วันนี้มารีวิวให้ดูกัน สาม สีนะคะ ก็จะมี สาม เบอร์คือ สองหกศูนย์ สองหกห้า แล้วก็ สองเจ็ดศูนย์ นั่นเองค่ะ ก็คือตัวนี้จะเป็น limited นะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟนะคะ ที่เขาบอกนะ วันนี้ว่ามาแบบแสงเอ่อแสงไฟเลยให้เห็นเลย เพราะว่าคือว่าถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยไปแล้วรอบหนึ่ง แต่สีมันแบบงงมากเลยไม่แน่ใจว่าสีมันจะเพี้ยน เพราะแดดเพราะอะไรยังไงด้วยก็เลยใช้ไฟเลยดีกว่านะคะ จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าใช้ไฟแล้วก็ยังอาจจะยังงงอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีมันเพี้ยนไหมอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคนแต่ละคนทาออกมาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ คือบางทีเราทาแล้วมันออกส้มบางคนทาออกชมพู เพราะว่าว่าไปยืนคุยกับ บี เอ มาว่าแบบเออเขาทาสีนี้แต่เขาออกส้มอ่ะแต่เราทาแล้วแบบ มันไม่ส้ม <laughs> งงไปหมดเลยนะคะ ก็คืองงจริง งงจริงแบบไม่รู้เหมือนกันว่า เออแต่ละคนจะเป็นยังไงพื้นผิวด้วยพื้นปากด้วยนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่เบอร์แรกนะคะ สองหกศูนย์ เดี๋ยวว่าสวอตให้ดูก่อนดีกว่าเนาะ จะได้เห็นว่าสีมันประมาณไหนยังไงนะคะอ่ะอย่าง สองหกศูนย์น่ะ ชาวบ้านชาวช่องเขาทากันแบบออกชมพู แต่ว่า เอ้ย ก็ชมพูอยู่นะ แต่ดูที่หลอดอ่ะ มันเป็นออกส้มนะ นี่ สองหกศูนย์ ค่ะ สีแรก นี่นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ สองหกห้า สองหกห้า เรามีความรู้สึกว่ามันออกแบบชมพู คือหลอดมันดูชมพู อ้าว ทาออกมาก็ ก็ชมพูแต่ก็อมส้ม <laughs> ก็ชมพูแต่อมส้ม นี่แหละ ก็เลยเอามาแบบ อ่ะ ทั้งสองสีก็อ่ะ นี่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  อันนี้นะคะ สองหกห้า ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เป็น สองเจ็ดศูนย์ ช็อกโกแลตเลย อันนี้นะคะ เขาจะมีกลิ่นที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็กลิ่นแต่ละกลิ่นก็จะแบบมีความแบบกาแฟโกโก้ฮาเซลนัทอะไรต่างๆเนาะ อันนี้โกโก้ อันนี้กลิ่นคาราเมล อันนี้เออเออเออกลิ่นเหมือนไอติม กลิ่นเหมือนขนม กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตจริงๆทุกคน อ่ะ สามสีนี้นะคะ ที่ว่ามี อันนี้ก็คือทาให้ดูที่มือก่อน พร้อมลงสี เริ่มที่สีแรกนะคะ สองหกศูนย์ ตาว่าเห็นมันอมส้ม แต่ในกล้องอ่ะมีความเป็นสีชมพู งงเหมือนกัน แล้วเราลองมาดูกันว่าทาออกมาแล้วจะเป็นยังไง แต่ตอนแรกจะทาเบลอๆก่อนนะคะ ใครบอกสองหกศูนย์เป็นสีชมพูเถียงนะเนี่ย ตาเราก็เห็นออกส้มนะ อืมมันชมพูตรงไหนอะสีในกล้องกับสีที่เห็นที่ปากค่อนข้างตรงนะคะมันจะมีความอมส้ม ขาวๆหน่อยอะ เออ อ่ะเดี๋ยวทาเต็มปากให้ดูนะคะ ก็สวยนะ เขาติดเบอร์ผิดไปเนี่ย ทำไมเห็นในรีวิวมันชมพูอะ อ่ะทุกคน สีตรงค่ะ สีตรงมองเห็นออกส้ม ก็เห็นส้มจริงอะในกล้อง อ่ะต่อมานะคะสีที่สองเป็นสองหกห้านะคะตัวนี้ก็ว่ามองเห็นเป็นอมชมพูน้ำตาลหน่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ ส้มค่ะทุกคน ออกส้มเลยอ่ะ สวยนะ อันนี้คือทาแบบเบลอๆ อันนี้คือทาน้อยมากนะทาเบลอๆนะคะดูแบบ ไม่ค่อยเปลืองดีนะลิปอันนี้ อืมอ่ะเดี๋ยวทาเต็มปากให้ดูนะคะ อืมส้มแบบไม่มีอะไรกั้น ตาไว้เห็นส้มค่ะ แท่งมันก็สี สีไม่เหมือนอะอืม ส้มส้มจริงแต่สวยอะเวลาทาแบบเบลอๆนี่คือสีโอเคมากพอทาเต็มก็ยังสวยอยู่นะคะก็ถ้าคนผิวขาวอะไรเงี้ยก็ใช้ได้อยู่นะ ตอนแรกเข้าใจว่าแบบคนผิวขาวอาจจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่าสีมันเข้มแต่จริงๆมันก็สวยนะคะ และสีสุดท้ายที่จะทากันนะคะก็คือสองเจ็ดศูนย์นั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยมันจะมีความออกน้ำตาลออก อมแดงนะแต่ว่าในกล้องเห็น มีความแดงอันนี้เป็นสีที่งงมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะส้มมันก็ดูเหมือนจะส้มมันเป็นน้ำตาลที่แบบช็อกโกแลตนะคะแต่ว่ามันจะแดงมันก็ดูเหมือนแดงอะเออดูสิมันจะเป็นน้ำตาลแบบช็อกโกแลตนมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาลงบนปากแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เยิน เยินมาก มันมีความน้ำตาล แต่ว่ามันออกแดงอะ ในกล้องมันออกแดงอะ จริงๆแล้วเขาดูน้ำตาลแบบช็อกโกแลตฟองดูเลยนะคะ แล้วก็สีนี้เป็นสีที่ว่าว่ามันค่อนข้างเข้มนะคะ ถ้าเกิดใครมั่นๆก็ทาได้ที่มันเป็นเต็มปาก แล้วถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมั่นเท่าไหร่ก็ทาเบลอๆก็สวยนะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็คือมันเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะ ส่วนตัวคือรู้สึกว่ามันจะออกอมแดง แต่ว่าบางคนก็ทาออกส้มได้เหมือนกัน แล้วแต่พื้นปากด้วยนะคะ แล้วก็แล้วแต่สีผิวนะคะ เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวว่าทาเต็มปากให้ดูอีกทีหนึ่ง อืม ปากดูใหญ่มาก นี่แหละค่ะ อืม ก็ในกระจกว่าเห็นตอนนี้นะคะ มันจะมีความเป็นสีน้ำตาลเหมือนกินช็อกโกแลตมา กลิ่นโกโก้อะไรสักอย่างนะคะ อันนี้หอมเหมือนกินช็อกโกแลตจริงๆอ่ะ อืม จะออกน้ำตาลส้ม แต่ก็มีความแดง ถ้าเกิดทาแบบเบนเบรนมันจะออกแดง ถ้าทาเต็มมันจะออกส้ม ส้มแดง งงมาก สีสองเจ็ดศูนย์เป็นสีที่งงมาก แล้วเป็นสีแรกที่วามี แล้วพอถ่ายรูปมาแล้วมันก็ไม่ ไม่ตรงกับทุกชาร์ตที่มีเลย อาจจะเป็นที่ผิววาเองด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ก็เลยไปซื้อมาสองสีมาเพิ่ม สองสีนี้ก็คือเพิ่งไปซื้อมา ไปซื้อมาเมื่อกี้ด้วยเนี่ย เออ แล้วก็ กลับมาทำรีวิวกันนะคะ ก็ทั้งหมดสามสีนะคะ ที่เห็น อืม ตอนนี้มันมีกลิ่นโกโก้อบอวนมาก รู้สึกเหมือนแบบตัวเองช็อกโกแลตเลอะ นี่นะคะ เห็นป่ะว่าเนี่ยเป็นสีน้ำตาล พออยู่นี่มันออกอมส้ม อืม นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ว่ามันก็จะ เปลี่ยนไปตามผิวอะไรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็แสงด้วยอะไรด้วยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนทาออกมาแล้วจะเป็นยังไง แต่ว่าสองสีแรกเนี่ย ก็ค่อนข้างตรง สองสีนี้สวยนะคะอ่ะหลังจากที่ทามาทั้งสามสีนะคะ ทั้งทาเต็มปาก แล้วก็ทาแบบเบลอๆนะ ว่ารู้สึกว่าเบอร์สองเจ็ดศูนย์เนี่ย ก็เป็นเบอร์ที่ทาแบบเบลอๆสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็การทาแบบเบลอๆหรือว่าทาน้อยๆแบบนี้มันจะทำให้ไม่ติดมาสก์นะคะ แต่ว่าถ้าเราทาประโคมเข้าไปอ่ะ มันจะติดนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีความหนึบอยู่นะคะ ที่เขาบอกว่าไม่ติดมาสก์ไม่ติดนู่นนี่เนี่ย ก็มันต้องมีวิธีทาคือให้ทาบางๆลงไปก่อน แล้วก็เม้มหรืออะไรประมาณนี้ให้มันหายหนึบก่อนนะทุกคน จริงๆแล้วลิปอันเนี้ยมันจะเหมือนต้องรอพักหนึ่งเหมือนกันนะ มันถึงจะแห้ง เพราะตอนนี้วารู้สึกว่าวาทาบางแล้ว เอามือเบลนก็แล้ว ยังมีความหนึบอยู่ที่ปากอยู่เลย แล้วเรามาดูกันว่าหนึบเบาๆแบบนี้จะยังมีสีติดอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ด้วยการเม้มทิชชู่เนาะ อ่ะ อย่างที่เห็นค่ะว่ามีการติดอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะ เห็นปะก็คือไม่ได้เยอะ ถ้าถ้าแบบนี้ไปแล้วก็อาจจะ ไม่ติดอะไรละ น่ะ มันก็ยังติดอยู่อ่ะ มันก็ยังมีเห็นปะแต่ว่ามีน้อยนะคะ อันนี้ก็คืออ่ะ อันนี้อาจจะเริ่มแบบดีขึ้นแล้ว ก็จะมีเบาๆเนาะ นี่คือการทาแบบบางๆนะคะ ถ้าเกิดว่าทาแบบเต็มไปเลยเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้แห้งไวหรือว่าก็อาจจะติดมาสอยู่แล้วนะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันไม่ติดจริง ถ้าค่อยๆทาค่อยๆ blend ค่อยๆเม้มอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะสำหรับสามสีนี้นะคะวาก็รู้สึกว่าเป็นสามสีที่โอเคสำหรับวาแล้วแหละ ก็มีความงงนิดนึงเหมือนกัน เพราะจริงๆอยากได้สีที่มีความชมพูประมาณในกล้องแล้วเห็นว่าเป็นสีเนี้ย แต่ทาออกมากลายเป็นสีเดียวที่เป็นสีส้ม งงไหม คือสีของแท่งกับสีของข้างในเนี่ยไม่เหมือนกันนะทุกคน อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ว่าไม่เหมือนกันว่า ทาคนอื่นทาอาจจะเหมือนก็ได้แต่ว่าทาอาจจะไม่เหมือนคือเป็นความผิดพลาดของตัวเองที่แบบทาอะไรก็ส้มหมดนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นในคลิปต่างๆว่าพี่วาทำไมทาแล้วส้มบางทีมันจะเป็นที่แสงกล้องด้วยแต่วันนี้พยายามใช้ไฟสตูแล้วนะคะ ก็ออกมาได้ประมาณนี้นะแท่งก็เห็นชมพูอยู่ทาออกมาก็ยังส้มอยู่ทุกคน ก็อย่างที่เห็นค่ะเอามารีวิวให้ดูกันจริงๆแล้วว่าว่ามีอยู่แท่งเดียวคือสองเจ็ดศูนย์แต่ก็ข้องใจอยากได้สีชมพูไปตามเพิ่มก็กลายเป็นไม่ได้ชมพูสักทีชมพูอันเดียวกับที่นางแบบเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ายังสวยทั้งสามสีนะคะแล้วก็ในเรื่องของกลิ่นกลิ่นมันจะต่างกันสามตัวแต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าตัวนี้วานิลลาอ่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้คาราเมลฮาเซลนัทอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ชอบแหละกลิ่นมันก็หอมหวานเหมือนกันทุกอันนะคะมีสองเจ็ดศูนย์แยกได้หน่อยเป็นกลิ่นช็อกโกแลตทาแล้วเหมือนกินช็อกโกแลตตลอดเวลาเลยนะก็ใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะซื้อออนไลน์ได้นะคะที่ Lazada นะคะก็มีโปรโมชั่นด้วยวาทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็สามารถไปซื้อได้ตามบูธ Maybelline ทั่วไปนะคะซึ่งก็เริ่มวางขายแล้วแต่ไม่มี tester นะช่วงนี้แต่ว่าหลังๆอาจจะมี tester ให้แล้วนะคะก็ลองไปดูอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ